สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะ ค่ะ วันนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2565 ค่ะ ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2566 นะคะ ค่ะ เบี้ยยังชีพกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่ม เงินเข้าบัญชีแล้วนะจ๊ะ เริ่มที่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทั้งรายใหม่ก็จะเข้าในเดือนนี้นะคะ เข้าในเดือนนี้สำหรับท่านที่ลงทะเบียนไม่ทันแล้วมาลงในปีงบประมาณที่แล้วนะคะ ค่ะ ก็จะเข้าในวันนี้ค่ะ ก็ตามขั้นบันไดเหมือนเดิม ช่วงอายุ 60 ถึง 69 ปี 600 บาท 70 ถึง 79 ปี 700 บาท 80 ถึง 89 ปี 800 บาท 90 ปีขึ้นไป 1,000 บาทนะคะ ค่ะ สำหรับเบี้ยยังชีพคนพิการค่ะ เบี้ยยังชีพคนพิการอายุต่ำกว่า 18 ปีนี่ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไป 800 บาทค่ะ และเงินเด็กแรกเกิดนะคะ 600 บาทนะคะ 600 บาทต่อคนให้เป็นจนถึงอายุ 6 ปี 6 ขวบนะคะ ค่ะ อย่าลืมไปตรวจเช็คบัญชีนะคะ เงินเข้าแล้วสำหรับเดือนตุลาคม 2565 นะคะ ค่ะ หรือท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติม ส่งคำถามผ่านคอมเมนต์มาได้เลย ผอ.น้อยตอบทุกคำถามนะคะ ค่ะ ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบค่ะ สำหรับกลุ่มเปราะบางทั้ง 3 กลุ่มค่ะ ปกติค่ะ กรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินเข้าทุกวันที่ 10 ของทุกเดือนนะคะ กรณีวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ กรมบัญชีกลางก็จะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆ ค่ะ สำหรับในเดือนตุลาคม 2565 ค่ะ วันที่ 10 ตรงกับวันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม 2565 ไปเช็คไปตรวจสอบบัญชีเงินเข้าแล้วนะจ๊ะค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟังกันทุกทุกท่านนะคะ สอบถามเพิ่มเติมผ่านคอมเมนต์มาได้เลย ตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ